สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับธวัฒน์นะครับจากร้านชลประสิทธิ์หม้อน้ำนะครับก็มีอีกหนึ่งบริการดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะที่เราได้รับงานหน้าร้านมานะตัวงานนั้นค่อนข้างจะมีความลำบากในเรื่องของตัวรังผึ้งนะครับตัวรังผึ้งของตัวรุ่นนี้นะหัวมันอะมันเอียงข้างนี้ เอียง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 เงี้ย นะรังผึ้งมันจะเอียงนี้นะครับตามรูปที่เห็นเนี่ยครับซึ่งทำให้ตอนแรกก็ยังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมยังไงนะครับผมสุดท้ายหลังจากที่ปรึกษากับทีมงานของเรานะครับแล้วก็ดำเนินการผลิตตัวรังผึ้งนะครับออกมานะครับแล้วก็ทำการตัดแท้งนะเราตัดตัวแท้งเดิมมาใช้เพราะว่าแท้งก็เป็นลักษณะเอียงแล้วก็เป็นแท้งหล่อด้วยนะครับในการที่จะทำใหม่ก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุของเก่ายังอยู่ในสภาพที่สัก 90% นะเราสามารถตัดมาแล้วก็นำมาประกอบใช้นะส่วนที่มันมีรั่วซึมบ้างเราก็ทำการ เชื่อมติ๊กนะฮะลงไปในพื้นที่เหล่านั้นนะครับแล้วก็ทั้งใบหลังจากเชื่อมออกมาเสร็จแล้วนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามผมไปดูของจริงกันครับ เรามาดูที่ตัวงานกันนะครับเมื่อตอนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะหลังจากที่เชื่อมมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับถ้าดูนะตัวรังอย่างที่บอกนะจะดูออกไหมนะว่ามันเฉียงๆนะเนี่ยตรงนี้ครับ มันเอียงๆนะมันไม่ได้เป็นจานตรงนะครับแล้วก็ทำเป็นรังผึ้งเอียงๆนะตามรูปที่เห็นในข้างต้นนะแล้วก็เชื่อมมาเป็นไฟนะใช้แท้งเดิมเลยนะครับเพื่อให้มันสามารถนำกลับไปติดตั้งที่เดิมได้นะแล้วแท้งมันทำค่อนข้างยากนะเราก็เลยนำเสนอว่าเปลี่ยนรังผึ้งก็พอนะครับรังผึ้งเราผลิตขึ้นมาเองนะโดยการนี้เลยนะครับ CPS นะครับ ก็ท่านใดนะ สนใจนะหรือมีงานที่จะทำนะก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ที่นะครับ 0863452995 นะครับ หรือว่า LINE เข้ามาก็ได้นะครับ LINE นะครับ cps 038272646 นะครับ ก็สอบถามกันก่อนได้นะทำไม่ทำไม่เป็นไรนะก็ให้ดูตัวงานว่าหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้บางรุ่นที่มันไม่สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับแล้วรังมีปัญหาจริงๆนะ หรือว่ามีแท้งมีปัญหาก็ตามทีนะครับก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันนะเพราะอย่างใบนี้เองนะก็มี เนี่ยครับตัวเนื้อแท้งเองมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะมันใช้มานานแล้วเป็นรุ่นเก่าแล้วนะเราก็ทำการเชื่อมปิดให้ตรงรูที่มันรั่วนะครับไม่มีปัญหานะฮะก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ